สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บของ AMBBOSS นะ ก็วันนี้ผมมีทุนมาที่ 3,250 บาทนะครับ มา คุยกันเลยดีกว่า ผมจะซื้อไม้750สัก3ไม้นะ ผมเห็นว่าหลายคอมเมนต์บอกว่าผมหน้าม้านะครับผม มาลองดูกันว่าม้าไม่ม้านะ เอาแบบเรียวๆไปเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 3:40 นะครับ ก็เห็นบอกว่าหน้าม้าหน้าม้าก็จัดให้ดูเลยว่าหน้าม้าหรือเปล่านะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้นะครับผม เกลือไป โอเคครับผม K มาครับขอ A แถว1ไป ไม่มาวะ K แถว2 10แถว3มาไม่มา โอ้แม่งสลับกันวะสลับที่กันวะ มาเลย ตอนนี้คูณ7แล้วนะครับ เหลืออีก3สปินครับผม อันนี้ผมเล่นให้ดูกันแบบสดๆเรียวๆเลยนะ พอดีเห็นว่าคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเคครับผมไม้แรกเกลือไปครับไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมเพิ่มเป็น ผมเพิ่มเป็นไม้ละ 1,500 เลยแล้วกันนะ โอเคครับผมเราได้9สปินนะครับกับคูณ3นะ เกมนี้เป็นเกม The Way of Qilin นะครับผมก็เกมกิเลนนั่นแหละเส้นทางของกิเลนนะ มาดูว่ากิเลนจะพยองหรือเปล่านะครับ มาครับผม J เต็มแผงครับผม ไม่ไหลไม่เป็นไรครับผม ขอเรื่อยๆครับผม ขอเรื่อยๆครับผม ถ้าอยากเห็นของจริงไม้หนักๆกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับ โอเคครับผมคิวมาครับผม เป็นนิมิตหมายที่ดีครับผม โอเคครับผมได้สปินเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ อีก3สปินเท่านั้นครับผม โอเคไหลๆไปครับไหลๆไป A แถวแรกมาไหม ไม่มาครับผมคูณ10แล้วนะครับผมตอนนี้ ต้องการแค่ตัวเข้าเท่านั้นนะ โอเคครับผม K มาคูณ10ไปที่580ครับผม โอเค ก็จบไปที่688นะยังตามอยู่นะครับผมตอนนี้เรายังตามอยู่นะ จัดไปครับผม อีกสักหนึ่งไม้ครับผมไม้ละ 1,500 นะ โอเคครับผมรอบนี้ได้10สปินครับผมกับตัวคูณเป็นคูณ2นะครับ ไม้นี้เราจะได้กำไรหรือเปล่านะ โอเคครับผมเปิดมาได้สวยงามครับ เคยังไหลอยู่แบบต่อเนื่องครับแบบนี้ไหลยาวๆครับผมไหลยาวๆครับผม ก็ดูเอานะครับผมว่ามาไม่มานะให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับ แตกไปที่184ครับผมบวกอีก1สปินนะครับ ตัวคูณอยู่ที่7แล้วครับ โอเค ว้าวรัวๆเลยนะ ว้าวรัวๆเลยนะครับ โอเคครับผม สวยครับ พอไหลๆไปครับผม เจมาครับผมขอ10แถว3ครับผมจบเลยเต็มแผง โบ๊ะโอ้โห10ไม่มาถ้า10มานี่โหได้เลิกเลยนะถ้า10มาได้เลิกเลยนะครับผมเต็มแผงขนาดนี้นะ แม่น่าเสียดายครับผมไม่เป็นไรครับผมไปลุยกันต่อครับ เจแถว2ตกลงมาหน่อยไอ้ลูกล็อก โอ้โหคิวเต็มแผง เหลืออีก3หมุนครับผม มา ได้สปินเพิ่มอีก1ครั้งครับผม ยังอยู่กันที่3สปินนะสปินเพิ่มอีก1ครั้งครับผม คูณ17แล้วนะครับผมขอเต็มแผงสัก1ครั้งเท่านั้นนะ หรือว่าตัวแพงๆสัก1ครั้งเท่านั้นนะ โอเคครับผมเกมาแล้วครับผม ไหลไหม ไม่ไหลครับผม สปินสุดท้ายครับขอสวยๆได้ปะ โอเคเคมาครับผม คูณ20ไปแล้วครับผมขอแค่ไหลเท่านั้นโอ้โห น่าเสียดายครับผมผมมองว่าน่าเสียดายนะสำหรับไม้นี้นะครับ โอเคครับแตกไปที่944ครับผมเราน่าจะซื้อไม้ 1,500 ไม่ได้แล้วนะ กลับมาที่เบ็ด750ครับ ตอนนี้ผมจะกดข้ามแบบรัวๆเลยนะ ไม่มีตัวคูณครับแต่สปินเยอะมากรอบสปินเยอะมากครับ13สปินครับผม กดข้ามครับผม กดข้ามครับผมโอเคครับผมเจมาขอ10แถว3 10ไม่มาครับผมได้ free spin มาแทนนะ ข้ามไป10มาครับผม โอเค โอ้โหเคมาแต่แถว1กับแถว2นะ ข้ามไปครับ โอเค ตัวคูณยังน้อยนะครับตอนนี้คือตัวคูณยังน้อยมากนะได้ spin เพิ่มครับผม โอเค มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆโอเคครับผมเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้สวยครับ ได้ A กับ Q ด้วยนะครับผมมา คูณ6ไปที่120ถุงเงินครับผมโอ้โหน่าเสียดาย ถ้าถุงเงินแถว2มานี่คือเต็มเครื่องนะครับผม ได้ spin เพิ่มครับผม มาได้ spin เพิ่มเลยครับแบบนี้ไหลๆไปครับ โอเคครับผมสวยงามครับผม ไหลๆไป10มาเต็มแผงครับผมสวยงามครับผม ไหลไปแบบอย่าหยุดครับผมโอ้โหได้ spin มาถึง2นะ big win ไปที่278ครับผม มานี้ดูทรงแล้วทรงดีมากเลยนะครับ กดข้ามไปเรื่อยๆครับผม spin มาเพิ่มอีกครับ โอเคครับผม คูณ10ไปครับผม240 Y มาครับผมคูณ10ไปที่880ครับ10แถว3ไม่มาไม่เป็นไรครับผม super mega win ไปที่1,220ครับผม น่าจะไม่มาโอเคมาต่อนิดหน่อยครับผม ยังได้อยู่นิดหน่อยนะ โอเคได้ spin เพิ่มอีก1 spin ครับผม spin สุดท้ายขอสวยๆครับ โอ้โห spin ยังมาเพิ่มอีกครับผม โอเค spin สุดท้ายแบบนี้สวยๆได้ spin เพิ่มด้วยครับ คูณ14เข้าไปแล้วครับผมขอสวยๆครับผม โอเค Y ยังมาอยู่ครับผม เอ้ย spin ยังมาโอเคครับผม ไม้นี้ได้กำไรครับผมแตกไปที่ 1,752 ครับผม แหมถ้าผมมีสัก 3,000 ผมจะซื้อให้ดูนะมันขาดอยู่นิดหน่อยนะครับ มันยังขาดอยู่นิดหน่อยนะ กลับไปที่ไม้ละ 1,500 ครับ โอเคได้ scatter ถึง5ตัวเลยนะ โอ้โหตัวคูณ <laughs> ตัวคูณอย่างเยอะครับผมแต่รอบหมุนน้อยมากครับผม คูณไปที่4ครับผม อันนี้ผมจะไม่กดข้ามนะ โอเค A มาก่อนสวยครับ ได้ free spin เพิ่ม1ครั้ง1ครั้งอะไร1ครั้งครับผม ลิ้นผมเหลวๆหน่อยนะ <laughs> A มา โอเคครับผม สั่นนานคิดว่า A จะไม่มาแล้วนะ ขอสวยๆครับคูณ13นะครับตอนนี้โอเคครับสวยงามครับผมคูณไป13ครับผม โอ้โห น่าเสียดายครับผม อีกหนึ่งสปินสุดท้ายเท่านั้นครับผมคูณ17มาไม่มา หมุนนานมากครับผม หมุนนานมากครับผมหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดนะแต่หมุนนานมากครับผม โอเคครับผมไม้นี้ขาดทุนย่อยยับนะ กลับไปที่ไม้750ไม้สุดท้ายครับผม5 scatter อีกแล้ว โอเคครับผม รอบนี้ผมจะไปแบบรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอค่อนข้างนานแล้วนะ กดข้ามไหมครับ มา แม่ถ้าเรือทองมานี่สุดยอดเลยนะ ได้สปินเพิ่มครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณ5ครับผม อินเทอร์เน็ตผมค่อนข้างช้าหน่อยขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมมา คูณ7แล้วครับ J กับ10มาครับผมสวยงามครับดอกนี้ โอเคครับผมไหลต่อยาวๆครับผมคูณ11เข้าไปแล้ว ไม่ไหลต่อนะครับผม mega win ไปที่437ครับผม กับคูณ13อีก7รอบหมุนครับผม กดข้ามไปเรื่อยๆครับผม ไปกันแบบรวดเร็วนะโอเคสุดแผงครับดอกนี้ คูณ13ไปที่221ครับ big win อีก221ครับผม โอเคได้ spin เพิ่มครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณ15นะ โอเค เปลี่ยนเป็น K ไหมครับโอ้โหแบบนี้หมดสิทธิ์เลย หมดสิทธิ์เลยนะครับ spin สุดท้ายครับผมโอเค ยังยื้อได้อีกหน่อยครับ spin สุดท้ายครับ โอ้โหได้กำไร23บาทครับผมไปกันต่อครับผม5 scatter อีกแล้วนะ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะบวกหรือว่าผมจะหมดนะเอาอีกแล้วครับผม spin เยอะอีกแล้วรอบเยอะอีกแล้วครับผม รอบค่อนข้างจัดนะ11หมุนครับมา ไปกันแบบรวดเร็วครับผม โอเค A มาครับผมสวยครับ อยู่กับผม Good Slot คนดีคนเดิมนะครับผม โอเคครับผมแถวล่าง Q สวยๆครับผม QK ขอถุงเงินแถว3ไม่มายังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับผมถุงเงินแถว3 A แถว2สั่นไหวแบบนี้ต้องมาแล้วโอ้ ไม่มาเลย มา โอ้โห กบแถว3ถุงเงินแถว2มีแต่ตัวแพงๆไม่มีอะไรเลยนะครับผม น่าเสียดายครับ โอเค โอเคครับ10มาครับผม เรายังตามอยู่อีกเยอะครับเรายังตามอยู่อีกเยอะ เคมาครับผมเปลี่ยนเป็น Y ไป ขอตัวแพงครับแถว1แถว2จงมา โอ้โหไม่มาครับผมน่าเสียดายมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ13แล้วนะครับผม โอ้โห ก็อย่างที่เห็นครับผมเจ๊งนะ โอเคครับผมผมจะมาหมุนมือนะครับผม มากดข้ามไปเลยครับผม ในส่วนเงินที่เหลือเนี่ยผมจะไม่กดซื้อสปินแล้วนะผมจะกดหมุน auto โอ้ my god เอาเรื่องสุดๆครับผมแตกมา200ผมจะลองหมุนจนกว่าจะเข้า free spin หรือว่าเงินหมดเลยนะ bet 40จะเข้าหรือเปล่ากับทุนเพียงเท่านี้นะ จริงๆคือสำหรับสายเล่นน่าจะรู้กันอยู่นะครับผมว่า ปั่นเท่าไหร่ก็ได้ครับผม เพราะว่ามีได้ก็ต้องมีเสียนะ โอเคครับผมไป เอาไหม scatter กับเงินเพียงน้อยนิดของเราที่เหลืออยู่ โอเค Q มาสวยครับผม มีตัวไหลต่อแบบนี้สวยครับผมไหลไปยาวๆไป สวยครับผม K มาต่อ10มารอต่อเลยครับผม โอเคครับผมเต็มแผงครับผม โอเคครับผมจบไปที่534นะ แม่ ถ้าเข้า scatter ด้วยนี่สวยเลยนะครับ เข้า scatter นี่ด้วยนี่สวยเลยนะครับผม K เต็มแผงครับมายังไงครับผม scatter มาไม่มา ถ้าเข้า scatter bet 40 นี่ค่อนข้างมีมูลค่านะครับ ไหลต่อรัวๆไป ไหลต่อรัวๆไป ไหลต่อรัวๆไปครับผม ไหลต่อรัวๆครับผม โอเค ยังพอได้ลุ้นต่อครับผมยังได้ต่อลมหายใจของเรานะ เอาไหลยาวๆไปครับผม10มา โอ้โหตัวแพงตัวแพงยังไงตัวแพงแถวแรก ตัวแพงแถวแรกจงมาครับผมโอ้โห น่าเสียดายนะ มันควรจะไหลได้เยอะกว่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณ20นาทีแน่นอนจุกๆเอาโอเคครับผม ขอตัวแพงโอ้โห10มากักอย่างนี้10มากักอย่างนี้มากักซะได้ เริ่มกลับคืนมาแล้วครับผมตอนนี้ถ้าเข้า scatter หนึ่งรอบนี่ น่าจะได้เลิกนะครับ โอ้โหขาดตัวเดียว เมื่อสักครู่นี้ขาด scatter ตัวเดียวนะมาถึง3แล้วนะ น่าเสียดายครับผมแต่ว่ามีแววมาแล้วนะ มีแววมาแล้วนะ จะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่า โบ๊ะเข้าให้ยังไงครับผม ยังไงครับผม ยังไงครับผมมาครับผมไหลยาวแล้วแบบนี้ไหลยาวๆไป เปลี่ยนเป็นผักกาดไปครับ โอ้โหน่าเสียดายนะถ้าเปลี่ยนเป็นผักกาดนี่ ยาวๆเลยนะ ยาวๆไปเลยนะ ใกล้หมดแล้วครับผม จะหมดหรือจะเข้า scatter ก่อน โอเคครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเล่นให้ดูแล้วนะครับผมว่าของจริงนะครับไม่ใช่หน้ามานะครับ ถ้าหากชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปครับผม